การแนะนำโลกในอนาคต ในโลกที่ทุกคนบังคับให้สอดคล้องกัน เด็กชายคนหนึ่งที่จะค้นพบความจริง เกี่ยวกับสังคมของเขา หนังเริ่มต้นในโลกอนาคตที่ดูเหมือนจะเป็นสังคมที่สมบูรณ์แบบ ในเมืองที่ถูกเรียกว่าชุมชน โลกนี้ไม่มีอารมณ์ ไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีความหวัง หรือความผิดพลาด ชีวิตในสังคมนี้มีการควบคุมทุกด้าน ตั้งแต่การแต่งงาน การตั้งครอบครัว ไปจนถึงอาชีพที่บุคคลแต่ละคนจะทำ ทุกคนในชุมชนจะต้องทำตามกฎที่กำหนดไว้และไม่สามารถออกนอกกรอบได้ ตัวละครหลักของเรื่องนี้คือโจนัส รับบทโดยแบรนตันทวิต เด็กหนุ่มที่กำลังจะอายุครบ 16 ปี ซึ่งกำลังจะได้รับมอบหมายงานที่สำคัญในชีวิต ในวันที่เขากำลังจะได้รับมอบหมายงาน เขากังวลเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองและไม่แน่ใจว่าเขาจะได้รับหน้าที่อะไร การมอบหมายงานของโจนัส โจนัสกำลังจะค้นพบความจริงเบื้องหลังโลกที่สมบูรณ์แบบของเขา ในวิธีมอบหมายงาน ทุกคนในชุมชนจะได้รับการเลือกให้ทำงานในอาชีพที่เหมาะสมกับพวกเขา แต่เมื่อถึงคิวของโจนัส เขากลับไม่ได้รับงานเหมือนกับคนอื่นๆ เขาได้รับการเลือกให้เป็นผู้รับความทรงจำ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในชุมชน นี่คือตำแหน่งที่ต้องรับความทรงจำและประสบการณ์ทั้งหมดของโลกในอดีต หัวหน้าผู้เฒ่า รับบทโดยเมอร์ลิน สตีฟ อธิบายว่าโจนัสจะต้องทำงานร่วมกับผู้ให้ รับบทโดยเจฟ เบฟเจตผู้ที่มีความทรงจำทั้งหมดของอดีตที่โลกเคยเป็น ก่อนที่มนุษย์จะถูกควบคุมให้อยู่ในสังคมที่ไม่มีอารมณ์และไม่มีความแตกต่าง การพบกับผู้ให้ ความจริงนั้นมีอำนาจยิ่งกว่ากฎเกณฑ์ โจนัสเริ่มต้นการฝึกหัดกับผู้ให้ ผู้ซึ่งเป็นชายแก่ที่มีความทรงจำทั้งหมดของโลก ในการเรียนรู้กับผู้ให้ โจนัสเริ่มรับรู้ถึงความจริงที่ซ่อนอยู่ในโลกของเขา เขาได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน เช่น สีสัน ความรัก ความเจ็บปวด และความสุข เขาเรียนรู้ว่าโลกที่เขาอาศัยอยู่ไม่ใช่โลกที่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นโลกที่ขาดความอิสระและความเป็นมนุษย์ ในระหว่างการฝึก โจนัสเริ่มเข้าใจถึงการที่โลกของเขาถูกควบคุมด้วยการลบล้างความรู้สึกและอารมณ์ เขาเห็นความทุกข์ทรมานจากการที่ผู้คนในสังคมถูกปลดปล่อย จากความจำที่แท้จริงของพวกเขา เขาเริ่มสงสัยว่าโลกนี้อาจจะไม่ได้เป็นสถานที่ที่ดีอย่างที่เคยคิด การเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับการเลือกความจริงเบื้องหลังทางเลือกของสังคมนั้นมืดมนกว่าที่เขาคิด เมื่อโจนาสเริ่มค้นพบความจริงเกี่ยวกับโลกและบทบาทของตัวเอง เขาก็รู้สึกถึงความผิดปกติในสังคมที่เขาอาศัยอยู่ เขาเริ่มเห็นว่าชุมชนเลือกที่จะลบล้างความทรงจำของผู้คนและควบคุมทุกแง่มุมของชีวิตพวกเขา รวมถึงการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดในชีวิตของทุกคน โจนาสเริ่มรู้สึกท้อแท้เมื่อเขารู้ว่าการตัดสินใจเกี่ยวกับชีวิตและการเสียชีวิตของผู้คนในสังคมนี้ถูกควบคุมโดยผู้นำของชุมชน เช่นการเลือกให้คนที่แก่หรือไม่สามารถทำงานได้ ปล่อยหรือฆ่าโดยไม่ให้มีอารมณ์หรือความสงสาร ในที่สุดโจนาสก็ได้เห็นการปล่อยตัวเองเด็กทารกที่ถูกตัดสินใจให้ตายโดยการฉีดยา การที่เขาเห็นสิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกโกรธและเริ่มทบทวนความคิดที่เขามีเกี่ยวกับสังคมที่เขาอาศัยอยู่ การต่อสู้เพื่อเสรีภาพ โจนาสต้องเลือกระหว่างอิสรภาพและความปลอดภัย โจนาสเริ่มตระหนักว่าการที่โลกนี้ขาดการเลือกและอารมณ์เป็นเรื่องผิด เขารู้สึกว่าต้องทำบางสิ่งเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกนี้ เขาเริ่มฝันถึงการหนีจากโลกที่ไม่สามารถแสดงความรู้สึกหรือเลือกชีวิตได้ โจนาสต้องการช่วยเหลือเด็กทารกที่ถูกทำร้าย และหาทางเปิดเผยความจริงของโลกที่ซ่อนอยู่ การต่อสู้ครั้งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อโจนาสตัดสินใจหนีจากชุมชน แม้ว่าจะไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถเอาชีวิตรอดได้หรือไม่ เขาต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขารู้ว่าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับความเสี่ยงของการถูกจับ และถูกปล่อย ซึ่งเป็นการตายที่ไร้อารมณ์ การหลบหนีและความหวังใหม่ โลกกำลังรอการเปลี่ยนแปลง โจนาสต้องเป็นผู้นำทาง ในตอนสุดท้ายของหนัง โจนาสหลบหนีออกจากชุมชนและเดินทางไปยังโลกภายนอก